สวัสดีค่ะพี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเด้อเบิ่งพี่น้อง ปีนี้สปริงแล้วเด้อนี่ ต้นหยังก็บักท่านจีนค่ะบักท่านจีนเบิ่งดอกได้เป็นหยังพี่น้องออกมาเต็มเลยเด้อนี่ Come on เนี่ยต้นบักทับทิมฉันงามงามเด้อพี่น้อง เริ่มออกหน่วยแล้วเด้อนี่ เนี่ย ไปกินแล้วปีที่แล้วเนี่ย มาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ บักซิดาปีนี้ว่าขึ้นเลยพี่น้องมีสองหน่วยปีที่แล้วกินบ่ทันปีนี้ขึ้นมาสองหน่วย ฉันสิมาเก็บผัก ไปกินกับอัน ทอดปลา นี่เด้อพี่น้อง ต้นผักเกษตรผักกระถิน มันได้เป็นหยัง ผักกระถินข้างรั้ว ฉันพอดี ปลาสลิดทอดปลาสลิด แล้วฉันก็สีอัน พอดีฉันเฮ็ดอัน ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้พี่น้อง ปลาทอดปลาสลิดกินกับซุปหน่อไม้สมัยเป็นเด็กน้อยนี่คิดค่าบ่มักกินปลาเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ากินแต่ปลาเฮา บ้านเฮาบ่ค่อยมีเงินเนาะ พอใหญ่เทียนเพิ่นก็ไปเอาปลาอยู่อันหน้ามา เฮาก็กินแต่ปลา ฉันก็เลยบ่ค่อยมักปลาปานใดตอนเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เฒ่ามาเริ่มอายุมากขึ้น ยายแหลมว่าอายุมากขึ้นนี่สิอยากกินของเป็นแบบ ตอนสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยที่เจ้าของบ่ค่อยมักมันก็แม่นความเล่าอีหลีล่ะเนาะเนี่ยฉันก็เก็บเอา นี่เลยพวกนี้ต้นนี้ไหม อัน บักเขือเด้อพี่น้องมาเบิ่งบักเขือฉันเด้อบัดนี้มาเบิ่งบักเขือฉันเด้อพี่น้องมีหน่วยเหรอเด้เดี๋ยวนี้ มีหน่วยเหรอเด้ มีหน่วยให้กินเหรอเด้เดี๋ยวนี้ อันเห็นบ่นี่ ฉันก็เก็บ เก็บอุ้ยลูกบักใหญ่นึงได้บ่นี่ตีบักแน่เป็นหยังนี่ อ้าว อุ้ย my eggplant Mr. Rick is ready to pick.
Okay.
Oh, Penny, get out of here. Get out here, Penny girl. Get out here, Penny girl. Oh อุ้ยดอกหลายหลายเด้อค่ะ ดอกหลายหลาย Hey, you guys, stay away from mom. She picked some of her eggplant. โอ้ยแต่ว่ามีหนามพี่น้อง มึงได้ไปหยังนี่ เฮ้ นี่ละสิไปกินกับอัน ซุปหน่อไม้ เด้อไปน้ำฉันเด้อมาเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง อัน ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แล้วก็ฉันเก็บผักมาเนาะผักเกษตรผักกระถินริมรั้วอีกเบิ่งแน่ โอ้ยงามขนาด แล้วฉันก็ทอดปลาสลิดซื้อมาจากร้าน มาจากเมืองไทยเฮาได้นี่ปลาสลิดมาจากเมืองไทย ทอดไข่ดาว ฉันมากินไข่ตอนเด็กน้อยเฮาบ่ค่อยมีเงินบ่ค่อยได้กินดูไข่ ฉันก็เลยมากินปลาแล้วก็มากินไข่ได้แล้วนี่ อันลองเบิ่งเด้อซุปบักเขือของฉันเนี่ย แซ่บอีหลี ต้องกินมะเขือเหมือนกันนะ บักเขือเนี่ย กับผักกระถินนี่ได้พี่น้องฉันรู้อย่างหนึ่งเลย เป็นยาระบายที่ดีเลยได้พี่น้อง ฉันกินเท่าไรก็แล่นเข้าห้องน้ำปกติ ลองกินปลาเบิ่งกันเด้อ ปลาเนี่ยมาจากบ้านเฮาเด้อพี่น้อง กำลังพอดีเลยค่ะ บ่เค็มเกินไป คือสิแม่นปลาแดดเดียวล่ะ เขาเจ้า frozen มาอันใส่แช่แข็งมาไหมค่ะ ฉันก็มาทอด แล้วทอดไข่ ต้องกินมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเนาะ ฉันก็ซื้อกัน บักม่วงมา แต่ว่าก็บ่ค่อยหวานหรอกฉันลองชิมแล้ว ตอนนี้เด้อมานี่มากินข้าวแลงกันน้องนุชเด้อเลิกงานมา ก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกินเองเพราะว่าเฮาบ่กินกับข้าวฝรั่งเนาะพ่อใหญ่ริก พอดีเราเฮ็ดอัน mashed potato เฮ็ดอันแฮมไว้เราก็สิกิน อันอีสเตอร์ไหมคะ Easter Sunday dinner ไหมเราเหลือแฮมพอเหลือเราก็สิกินของเราฉันก็กินของฉัน แค่นี้เด้อพี่น้องมื้อหลังคุยกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ